สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการสมัคร Gmail นะครับง่ายๆนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเข้าไปที่สร้างบัญชีครับ เลือกสำหรับตัวเอง ใส่ชื่อนามสกุลของตัวเองให้เรียบร้อยครับ ใส่นามสกุล พอเสร็จแล้วครับให้กดถัดไปได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเขาจะให้เราใส่ข้อมูลวันเดือนปีเกิดของเรานะครับ แล้วก็เพศ เราก็กรอกลงไปให้เรียบร้อยครับ พอเสร็จแล้วนะครับ กดถัดไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับเขาจะให้เราเลือก Gmail ที่เราต้องการนะครับ หรือถ้าเราไม่ชอบที่เขาแนะนำมา เราก็สร้างด้วยตัวเองได้เลยนะครับ ของผมจะสร้างด้วยตัวเองนะครับ เราสามารถตั้งเป็นชื่อตัวเองแล้วก็ตามด้วยตัวเลขได้เลยนะครับ หรือเราจะตั้งเป็นอย่างอื่นก็ได้ ตามใจเราได้เลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ เสร็จแล้วให้กดถัดไปครับ ขั้นตอนนี้ครับก็จะเป็นการตั้งรหัสผ่านนะครับ เราก็ตั้งให้รัดกุมไว้นะครับ ในส่วนของรหัสผ่าน แล้วก็กรอกรหัสผ่านลงไป พอเสร็จแล้วนะครับ กดถัดไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับเขาจะให้เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ถ้าเรายังไม่ต้องการใส่หมายเลขโทรศัพท์ก็กดถัดไปได้เลยนะครับ และในส่วนตรงนี้เขาให้ตรวจสอบข้อมูลนะครับ แล้วก็ถัดไป ตรงนี้กดฉันยอมรับได้เลยนะครับ แค่นี้ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการสมัคร Gmail สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับ